ตั้ง p a c k a e ดีเอิญยามมีเยื่ในรัเินมากจูงใจกับพูนจากเธอ โอ้ยพี่แอนมาด้วยคิดบังไหมว่ามันเอาแล้วเอาแล้วคิดเธอยังมีเยื่อใหญ่หาทาไม่รักก็ปล่อยกันไปในไว้สุดท้ายเธอต้องการอะไรพี่ชารตมาด้วยเหรอเนี่ยฮะอยากให้เธอได้รับรู้เอาไว้สุดท้าย ดูดูดู e. e. ะคะแนนไหนนนคะแมีของเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคะแนนไหมดูคะแนนเ่าไหร่ฮะเห็นคะแนนไหมเต็เท่าไหร่เท่าไหร่นะ